สวัสดีตอนเช้าลูน่า ลูน่าขยันออกกำลังกายค่ะ ลูน่าเป็นหนูตัวเมีย ที่เธอขยันมากเลย ยายตื่นมาเฮ็ดกับข้าวให้น้องไปโรงเรียน มาเบิ่งอันลูน่าค่ะ ลูน่าเพิ่นเฮ็ดก็แก๊กก็แก๊กอยู่ ตื่นแต่เช้าคักนี่ นั่น ความน่ารักของเพิ่น กระโดดหันกระโดดนี้ เอ้า ไปใส่ละ เอ้า เอ้ย เพิ่นน่ะ นี่แหละค่ะ เลี้ยงลูน่า ลูน่าน่ารัก เลี้ยงอยู่สองตัวค่ะ อันนี้คือลูน่า แต่ว่าสโนวีเพิ่นอยู่อีกบ้านหลังหนึ่ง มีบ้านสองหลังให้เพิ่นอยู่ เนาะ ตั้งเนี่ยล่ะ เอาปีนไปใส่ละบานนี่ <laughs> นี่คือความน่ารักของหนู แฮมสเตอร์ค่ะ หนูชื่อลูน่าค่ะ ไปออกกำลังกายไว้ลูกไป นั่นละออกกำลังกาย ยายเฮ็ดกับข้าวอยู่ในครัวก็แก๊กก็แก๊กอยู่บ้านเพิ่นเฮ็ดอีหยังตื่นมาเพิ่นก็เรียนออกกำลังกายเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ ตะเพียงค่ะ เอ้า <laughs> ล้นจำบานนี้ อ้าว ออกกำลังกายต่อ เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งค่ะพี่น้องน่ารักดี สัตว์เลี้ยงผู้น่ารัก เดี๋ยว เดี๋ยวตัวหมุนหมุนหมุนนั่นมันก็จะหล่นลงอีก มันบ่ค่อยแน่น ลูน่าตัวกระปุกลุก นี่มันเพิ่นก็มาหา นี่แหละค่ะ หากินอีหยังเพิ่นบ่นี่นี่ นี่หาแทะหาเล่นไป ความน่ารักของหนูแฮมสเตอร์ค่ะ ได้ไหม ดูสิ นั่น ขยัน ขยัน ไปใส่อีกแล้ว <laughs> มุดใส่มุดขวามุดนั่นมุดนี่อะ เล่นนี่นี่ ไปละค่ะ คลิปนี้กันไหนนะคะ ชมความน่ารักของหนูน้อยแฮมสเตอร์ค่ะ หนูชื่อลูน่าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ